สวัสดีครับสำหรับช่างหาเรื่องทำวันนี้นะครับ ก็มีเรื่อง ให้ต้องทำเล่นๆอีกแล้วนะ สำหรับยางรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้มีอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ พอจะทำคลิปทีไรนะครับเจ้าห่าน ร้องทุกทีเลย สำหรับวันนี้นะครับก็จะมา ซ่อมรถพ่วงข้างนะครับพอดีว่ายางรถ พ่วงข้างนะครับ ยางรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับมันรั่วนะครับก็เป็นตามดนะครับน่าจะเกิด โดนแม็กนะครับลูกแม็ก ทะลุยางนอกเข้าไปนะครับอันนี้เราก็ได้ทำการปะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนยางดอกใหม่นะ ส่วน ตัวอื่นนะครับเราก็เปลี่ยนไปหมดนะแต่ว่าตัวนี้นะครับอยู่ในช่วงของการทดลองนะครับ ก็ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ จริงๆแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพราะว่าดอกมันสึกหมดแล้วเนี่ย ดอกมันสึกหมดแล้ว ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนยางนอกนะแต่ว่าเราจะยังไม่เปลี่ยนนะครับเราจะลองดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้นานขนาดไหนนะเราก็ทำการปะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โอเคครับใช้งานได้ นี่ก็เติมลมไว้1วันเต็มๆส่วนที่เราจะทำเพิ่มนะครับเราจะทำการทดลองนะครับ ก็ได้จากนะครับยางรถมอเตอร์ไซค์นะครับยางที่เราเปลี่ยนไว้นะครับโอ้จำนวนเยอะ หลายชิ้นเลยครับ เราก็ไม่ได้เอาไปไหนนะเราก็เรียงกันไว้นะครับก็ไปเก็บมานะครับ พวกนี้ก็ดอกสึกหมดแล้ว ก็เหมือนกับดอกนี้แต่ว่าดอกนี้มันยังใช้งานได้อยู่เพราะว่ามันยังหนาๆอยู่ ก็เลยมีความคิดนะครับว่าเราจะเอา ยางนอกเนี่ยนะแต่ว่าเราตัดขอบนะตัดขอบออก ตัดตรงนี้ ตัดขอบด้านข้างออกนะครับมันก็จะเหลือแต่ตรงกลางอย่างนี้นะเนี่ย เหลือตรงกลางนี้ ใช้คัตเตอร์นะครับหรือมีดกรีดนะ อันนี้เราก็จะเหลือในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาใส่ รองด้านในอีกทีนะครับพวกนี้มันก็จะป้องกันได้อยู่นะครับ โดยใช้ยางนอกอีกทีนะครับใส่ลงไป อันนี้เป็นการทดลองนะครับไม่ต้องดราม่านะครับ พวกที่มีวิชาความรู้อาคมเก่งกล้านะครับ อย่าดราม่ากันนะครับอันนี้เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะครับ เข้าไปแล้วก็เราจะมาทดลองกันนะว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนไปเดี๋ยวเราจะจดไว้เลยครับ ดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้นานขนาดไหนครับหรือว่าใช้งานไปเรื่อยๆนะครับถ้าใช้ไปเรื่อยๆนะครับก็ อันนี้มันก็จะบางลงบางลงบางลงนะครับมันก็จะมีตัวนี้ช่วยอยู่นะ ใช้จนกว่ายางมันจะแตกไปเลย ลองดูนะครับ เดี๋ยวขอเวลาใส่ก่อนนะ ที่คิดทำในลักษณะนี้นะครับก็เป็นการช่วยป้องกันยางรั่วอีกวิธีหนึ่งนะครับ อาจจะช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับก็ลองทำดูนะครับ เผื่อจะได้ผลนะ ครับหลังจากที่เรา ปะยางแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใช้ ยางนอกนะครับ ยางนอกของยางที่มันสึกนะครับ ลองอีกชั้นนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เราก็มาเติมลมนะ ปั๊มของเราก็ปั๊มลม ที่เราผลิตเองครับจากคอมเพรสเซอร์แอร์นะ ก็มีประโยชน์นะครับไม่ได้ทิ้งนะ ใช้งานได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่รถพ่วงข้างนะครับแล้วก็ดูนะครับ แล้วก็จด record ไว้นะครับว่าหลังจากที่เรา ทำวิธีนี้นะครับ มันจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนไม่รู้นะครับก็อย่าดราม่ากันนะครับเป็นการทดลองนะครับช่วง ทดลองอยู่นะครับ อาจจะดีหรือไม่ดีหรือว่า ยังไงนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ แต่เราได้ลองทำแล้วนะครับ ก็โอเคครับจะชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับเกี่ยวกับงานอะไรต่างๆนะครับที่เราได้คิดได้ค้นหรือว่าได้สร้างขึ้นมานะครับเราก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับเราก็จะมานำเสนอนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวใส่รถพ่วงข้างก่อนนะ ตอนนี้ก็เครื่องมือละเกะละกะเลย